ดวงที่ผูกพันกับสัตว์ หรือเคยทำกรรมบางอย่างกับสัตว์เอาไว้ทำให้ชาตินี้เลยต้องกลับมาชดใช้ และอยู่ร่วมกับมัน อย่างเช่นดวงของชายชาวสมุทรปราการที่ทำบ้านของตัวเองเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์แปลก มีทั้งจระเข้พิการ เต่า กิ้งก่า โดยเฉพาะงูหลามงูเหลือมที่เจ้าของบ้านเพาะพันธุ์พวกมันมากว่าสิบปี ทำไมเขาจึงต้องทำเช่นนี้ ดวงของเขามีความผูกพันกับสัตว์แปลกจริงหรือไม่ คืนนี้เสาร์ห้าเราจะไปเปิดดวงของเขากันครับ
ตามหลักโหราศาสตร์จีนบางตำราเชื่อว่าการเลี้ยงสัตว์ให้ถูกโฉลกตามปีเกิดจะช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้นทำการค้าขายเจริญรุ่งเรืองและช่วยรับสิ่งที่ไม่ดีที่เราไม่สามารถมองเห็นให้กับผู้เลี้ยงได้ ซึ่งคนจีนสืบทอดความเชื่อเรื่องนี้มานานนับพันๆปีเลยทีเดียว ก้าวแรกที่เข้าไปในบ้านงูยิ้มเราต้องทึ่งกับงานประติมากรรมมากมายที่วางเรียงรายอยู่ มันเป็นอาชีพหลักที่สืบทอดมาจากรุ่นพ่อ ซึ่งผลงานเหล่านี้จะถูกซื้อไปตั้งไว้ตามโรงเรียนและโบสถ์ของศาสนาคริสต์ทั่วประเทศ ดูๆไปแล้วอาชีพของเขาไม่เห็นจะเกี่ยวกับการเลี้ยงงูตรงไหนเลย และมองไปรอบๆเรายังไม่เห็นงูสักตัว แต่สายตาของทุกคนต้องมาสะดุดตรงจุดนี้ครับ มันคือจระเข้ที่เขาเลี้ยงไว้บนหลังคาห้องครัวนั่นเอง
ตัวนี้มันเชื่องนะเนี่ย ผมชอบเลี้ยงของที่เขาไม่ค่อยเลี้ยงกัน ได้ทุกตัวครับ อ่าไปเลย เติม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  อ่าไม่ยอมตื่นอีกเอา
จระเข้มากความสามารถตัวนี้ถ้าเขาไม่เลี้ยงไว้มันต้องตายอย่างแน่นอนเพราะมันตาบอดทั้งสองข้างครับ เมื่อลองสังเกตบริเวณรอบๆบ้านจะพบสัตว์เลี้ยงแปลกๆอีกเพียบเลยครับ มันไม่เหมือนสัตว์เลี้ยงตามบ้านทั่วๆไปที่เราเคยเห็นอย่างแน่นอนครับ เรากำลังจะบุกเข้าไปในรังที่เลี้ยงงูครับแต่ก่อนอื่นเจ้าของบ้านอยากจะโชว์เต่าสองตัวนี้ให้ชมก่อนดูสิครับว่ามันน่าเลี้ยงขนาดไหน
มังกรค่ะ
เต่าสแนปปิ้ง
แทบไม่น่าเชื่อครับว่าตู้ไม้สองฝั่งที่ล้อมรอบตัวเราอยู่ จะมีพระเอกของเรานอนสงบนิ่งอยู่ด้านในกว่าหนึ่งร้อยตัวเลยทีเดียวซึ่งส่วนใหญ่เป็นงูเหลือมที่เขาสะสมนานกว่า ยี่สิบ ปีโดยมีที่มาจากหลายแหล่งด้วยกัน
ตัวนี้น่าจะประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ ตัวนี้ตอนได้มานี่ได้มาจากแหล่งธรรมชาตินะครับโดนแทงมานะครับ โดนคนแทงมาแล้วก็ผมเก็บมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็เขาก็ยังเชื่องให้ผมจุดเริ่มต้นเนี่ยต้องยกความดีให้คุณพ่อผมนะครับท่านเขาก็ชอบที่จะเลี้ยงสัตว์นะครับและในบรรดานั้นก็จะมีงูอยู่ด้วยแต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้เลี้ยงจริงจังถึงขนาดนี้นะครับคือเลี้ยงเป็นแบบเหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วไปอะครับ แล้วก็ พอพอ สักระยะหนึ่งเนี่ยเราเห็นว่างูเหลือมและงูหลามของบ้านเราเนี่ย สามารถที่จะแตกลายแล้วก็ลวดลายและสีสันนะครับมากมาย ฮะหลายหลากสีครับผมก็เลยเริ่มสะสมประมาณยี่สิบกว่าปีมาแล้วครับสักสี่ห้าปีถึงจะผสมได้
งูเผือกสีสันสวยงามเหล่านี้บางตัวเขาซื้อมาเองบางตัวได้มาจากเพื่อนๆที่นิยมเลี้ยงงูด้วยกันนำมาฝากเลี้ยงซึ่งตัวไหนที่ลายสวยมากๆก็จะราคาสูงตามไปด้วยอย่างตัวที่เขาถืออยู่นี้ราคาหลักแสนเลยทีเดียว
เมื่อก่อนเนี่ยผมเข้าไปดูในเว็บเมืองนอกเราเห็นว่าฝรั่งอ่ะเอางูทางเอเชียหรืองูทางประเทศไทยเนี่ย ไอ้ประเภทงูสวยงามงูที่พาเหล่ามีลวดลายและสีสันที่ผิดไปจากธรรมชาตินะครับไปเพาะพันธุ์แล้วก็ทำเป็นการค้าธุรกิจนะครับเราก็เออเสียดายว่าเออทำไมงูเราเนี่ยสวยขนาดเนี้ยแต่ว่าคนไทยไม่เคยรู้เรื่องเลย
ด้วยความคับแค้นใจทำให้เขาหันมาสนใจเพาะพันธุ์งูอย่างจริงจังโดยใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เป็นงูเหลือมไทยจนได้งูเหลือมลายที่ไม่มีใครเหมือนในโลกซึ่งเขาภาคภูมิใจกับมันมาก
เนี่ยครับด้านข้างก็จะเรียงกันสวยงามมาก ปัดเนี่ยทำให้เราเห็นว่างูเหลือมสามารถพัฒนาลายไปได้ ถ้าบอกว่ารักเนี่ยผมรักทุกตัวนะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีเอกลักษณ์แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับแต่ที่ภูมิใจก็คือเจ้าเจ้าสองตัวนี้ก็คืองูเหลือมลายลูกปัดนะครับคือผมตั้งชื่อลายลูกปัด แต่ส่วนพวกงูเหลือมลายทั่วไปเนี่ย ฝรั่งต่าง ต่างประเทศเนี่ยเขาของเราไปตั้งชื่อหมดเรียบร้อยแล้วครับ
แม้งูเหลือมและงูหลามจะไม่มีพิษ แต่มันสามารถฉกกัดเหยื่อได้ในเสี้ยววินาที ซึ่งความรุนแรงของการกัดนั้นอาจทำให้เส้นเอ็นขาดได้แต่นั่นก็ยังไม่ร้ายแรงเท่ากับการรัดด้วยลำตัวที่ทำให้เหยื่อเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว
เห็นตัวดุดุอ่ะ
แต่งูที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจะถูกฝึกมาจนเชื่องทุกตัวเขาจึงไม่กลัวการที่จะเล่นกับพวกมันซึ่งตัวเขาเองยังไม่เคยถูกรัดเลยแม้แต่ครั้งเดียว
นี่กี่ปีครับ อันนี้ประมาณสี่ห้าปีครับ
มาดูหลักโหราศาสตร์จีนอย่างที่กล่าวไว้ตอนต้นกันครับว่าปีนักษัตรใดควรเลี้ยงสัตว์อะไรเพื่อเสริมดวง ซึ่งในสิบสองนักษัตรมีเพียงปีมะเสงและปีระกาเท่านั้นที่ควรเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานเพื่อเสริมดวงแต่ปรากฏว่า คุณเก่งเป็นคนเกิดปีกุลซึ่งตามหลักแล้วไม่ถูกกับงู เราจึงลองนำวันเดือนปีเกิดของเขาไปคำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทยผลออกมาว่าดวงของเขาผูกพันกับงูมาตั้งแต่ชาติก่อนรวมถึงชาตินี้และชาติหน้านั่นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเขาจึงต้องอยู่กับงูไปทั้งชีวิต
ปุ๊บงูไม่น่ากลัวอะไรงูกลายเป็นสวยขึ้นมาทันทีเลย ก็มีหลายคนก็บอกว่าคนที่ทำของศักดิ์สิทธิ์หรือคนที่เลี้ยงสัตว์ที่มีเขาเรียกอะไรนะน่ากลัวน่าเกรงขามก็ เหมือนก็จะมีบารมีอยู่บ้าง ประมาณนี้นะครับ
ด้วยลายที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนทำให้เขาได้รางวัลจากการประกวดสัตว์แปลกมากมาย ไม่ว่างูและสัตว์เลื้อยคลานจะช่วยเสริมดวงของเขาหรือไม่แต่เขากลายเป็นคนมีชื่อเสียงในวงการนี้ มีภาพยนตร์หลายเรื่องขอเช่าสัตว์ของเขาไปเข้าฉาก แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาภาคภูมิใจเท่ากับการส่งต่อความสามารถพิเศษนี้ไปยังลูกๆทั้งสองคนของเขาเองซึ่งคลุกคลีอยู่กับงูมาตั้งแต่ยังแบบเบาะจนทุกวันนี้พวกเขากลายเป็นเพื่อนกับงูไปแล้วครับ
ก็รู้สึกรักมันนะคะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงรักมันไม่กลัวมันเหรอ
ไม่กลัวค่ะ
เพราะอะไร
เพราะมันอยู่กับหนูมาตั้งแต่เด็กหนูชินแล้วค่ะ
อ่าแล้วมันเคยกัดเคยรัดหนู
ไม่เคยค่ะ ที่หนูดูในสารคดีเขาบอกว่า
ชมเรื่องนี้แล้ว คุณผู้ชมอาจจะแอบยิ้มอยู่ในใจนะครับว่านี่มันครอบครัวอะไรกันเนี่ยทำไมถึงกล้าบ้าบิ่นได้ขนาดนี้และนี่คือคำนิยามของบ้านงูยิ้มที่มีงูมาช่วยเสริมทั้งดวงและความรักของคนทั้งครอบครัวครับ
เพิ่งตั้งเมื่อตะกี้ค่ะ
ตั้งเมื่อกี้เลยอ่ะ
รักพอๆกับประเทศไทยครับก็คือจะทำงูงูไทยให้คนไทยรู้จักแล้วก็ ให้คนต่างชาติรู้จักด้วย บ้านงูยิ้มสักวันหนึ่งมันก็จะหมดไป นะครับหมดไปไอประสบการณ์ทั้งหลายแหล่อะไรเนี่ยที่สะสมมาแบบร่วมชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยก็จะหายไปกับกับบ้านงูยิ้มก็แค่เป็นตำนานแต่ถ้ามีหน่วยงานหรือนักวิชาการเข้ามา เขียนบทความหรือเป็นแนวการศึกษา คือการศึกษานี้ก็จะต่อยอดไปได้เรื่อยๆ
เจ้าของบ้านหลังนี้ดวงแข็งจริงๆนะครับที่อยู่ร่วมกับงูและสัตว์แปลกนับร้อยได้ แต่ดวงแข็งอย่างเดียวคงไม่เทียบเท่ากับความรักและความเข้าใจในธรรมชาติของพวกมันจนทำให้เขาและครอบครัวอยู่ร่วมกับพวกมันได้อย่างปลอดภัย และยังสามารถเพาะสายพันธุ์งูแปลกๆไปอวดชาวต่างชาติได้อีกด้วยครับ